จีนมาตั้งฐานการผลิตนะคะ แล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งออก ฝั่งคุณทรัมป์เองก็บอกว่าเขาก็จะเก็บภาษีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่สินค้าจีน ประเทศที่จีนไปตั้งฐาน แล้วก็ส่งไปที่อเมริกา เขาก็จะเก็บภาษีเหมือนกันนะคะ ไทยในฐานที่เป็นหนึ่งในฐานการผลิตที่จีนก็มุ่งย้ายฐานมาเนี่ย อาจารย์มองว่าต้องรับมือยังไงคะ
สิ่งที่ทรัมป์จะทำต่อไปนี้ก็คืออะไรครับ ใช้ภาษีสินค้านำเข้านี่นะฮะเป็นเครื่องมือในการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายอื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราพึ่งการค้าต่างประเทศมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพึ่งส่งออกมากเมื่อเทียบต่อ จี ดี พี นี่คือความอ่อนไหวของเศรษฐกิจไทย ถ้าคุณไปเจอฤทธิ์เดชของทรัมป์เข้าเขาลองถ้าเขากระหน่ำคุณด้วยภาษีไม่ต้องมากแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็แย่แล้ว แต่ลองถ้าคุณไปเก็บภาษีทุกชาติที่เขาเกินดุลการค้าแก่คุณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ประกาศไว้เนี่ย